สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบครับ ระบบควบคุมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ สอง แกนควบคุมโดย Arduino Mega นะครับ สองห้าหกศูนย์ ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ เราก็ได้ใช้ในส่วนตัว Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ ในที่นี้ครับเราจะใช้ L Sensor แอล ดี อาร์ ทั้งหมดมากถึง เก้า ตัวด้วยกันครับ เพื่อนะครับทำการรับค่าแสงนะครับจากนะครับแสงพระอาทิตย์เพื่อทำหน้าที่ในการสั่งงานให้ตัวโซลาร์เซลล์นั้นหมุนตามแสงได้ โดยในส่วนของตัวเซนเซอร์ในแต่ละตัวนั้นก็จะประจำทั้งแกน x และแกน y นะครับ แกน x ก็คือแกนนะครับแนวนอนนะครับ ส่วนแกน y ก็คือแกนแนวตั้ง ซึ่งก็จะเป็นในส่วนตัวระบบโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ สอง แกนนั่นเองครับ โดยเซนเซอร์ในแต่ละตัวก็จะทำการติดลักษณะเป็นแบบครึ่งวงกลมครับ ต่ออนุกรมหรือว่า divider กับตัวนะครับค่า resistor อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เค เพื่อทำหน้าที่ต่อเป็นวงจร divider หรือว่าวงจรแบ่งแรงดัน เพื่อทำหน้าที่ในการอ่านค่าแรงดันจากตัว แอล ดี อาร์ ครับ โดยนะครับถ้าเกิดว่ามีแสงตกกระทบณมุมไหนมากที่สุดตัว แอล ดี อาร์ ตัวนั้นนะฮะก็จะมีค่าแรงดันตกตกคร่อมนะครับที่ต่ำที่สุด เราจึงสามารถที่จะทำการอ่านค่าแสงที่ทำนะครับนำมากระทบในส่วนตัวเซนเซอร์ได้มากที่สุดผ่านขานะ Analog to Digital Converter ของตัว Arduino Mega นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของตัว แอล ดี อาร์ นั้นนะครับก็จะถูกติดตั้งเป็นลักษณะเป็นแบบครึ่งวงกลมทำให้นะครับมุมรับแสงในแต่ละมุมนั้นแตกต่างกันทำให้สามารถที่จะจำแนกนะครับว่ามุมของแสงในแต่ละมุมนั้นมีค่าความแตกต่างกันมากเท่าไหร่ ก็จะสั่งให้ตัว Arduino นะครับ Mega ของเราเนี่ยทำการ on off relay ทั้งหมด สี่ Channel ซึ่งในแต่ละ Channel นั้นนะครับ สอง Channel แรกก็จะทำการต่อเป็นแบบ H bridge เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ โดยสามารถที่จะทำการควบคุมได้ทั้งแกน x และแกน y นั่นก็คือสามารถควบคุมได้ทั้งหมุนไปซ้ายหมุนไปขวา เพื่อทำหน้าที่ในการหันแผงโซลาร์เซลล์ให้หมุนตามแสงได้ทั้งหมด สอง แกนด้วยกัน นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ รีเลย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น สอง Channel บน ก็คือ Channel ศูนย์กับ Channel หนึ่ง ก็จะทำการควบคุมมอเตอร์แกน x ซึ่งในที่นี้ครับผมได้ทำการเขียนเอาไว้แล้วก็คือมอเตอร์แกน x และแกน y ครับเซนเซอร์นะครับในส่วนของตัวระนาบ x และระนาบ y นะและในส่วนของตัวนะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์ในการ รับรู้ตำแหน่งการหมุนของตัวโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเป็นลักษณะของ volume นะครับ วี อาร์ ตรงนี้ขนาด ห้า เค ในขณะที่ตัว วี อาร์ ตรงนี้หมุนก็จะทำให้ค่าความต้านทานเปลี่ยนไป เราจึงสามารถที่จะทำการอ่านค่าแรงดันตกคร่อมเซนเซอร์ วี อาร์ ตรงนี้ได้ผ่านขาอนาล็อกดิจิตอลเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยค่าของเรานะครับก็จะถูกโปรแกรมไว้ในตัวนะครับ Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ เพื่อทำหน้าที่ในการ on off relay เพื่อเอาไว้สำหรับในการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ จนถึงค่าที่เรากำหนดไว้ผ่านนะครับเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ ตรงนี้เซนเซอร์ วี อาร์ ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดหมุนเองอัตโนมัติ ฉะนั้นนะครับทางผู้ใช้งานจะต้องทำการติดตั้งส่วนของตัวมอเตอร์ X และ Y รวมถึงนะครับอีกฝั่งหนึ่งของตัวมอเตอร์ก็จะต้องติดตั้งนะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับลักษณะการหมุนของตัวมอเตอร์หรือรับรู้การหมุนของมอเตอร์ตามแกนนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นแกน x นะครับส่วนของตัวมอเตอร์แกน x จะต้องติดตั้งคู่กับตัวนะครับ วี อาร์ เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวมอเตอร์แกน y ก็จะต้องทำการติดตั้งส่วนของตัว คู่กับตัวนะครับ วี อาร์ วาย เพื่อทำหน้าที่ในการกำหนดการหมุนของมอเตอร์ทั้ง X และ Y ให้ทำงานอย่างอัตโนมัตินั่นเองครับ และสำหรับในส่วนของตัว power supply ในที่นี้ครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัว adapter นะฮะขนาด สิบสอง โวลต์ครับ กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะฮะ เนื่องจากว่าในขณะที่ตัวมอเตอร์ ดี ซี Gear ตรงนี้เนี่ย มันทำงานมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะ ซึ่งในส่วนของตัว ดี ซี Gear Motor ตัวนี้เอาไว้สำหรับในการหมุนโซลาร์เซลล์เพื่อให้สามารถที่จะทำการรับน้ำหนักในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์ได้นั่นเอง เนื่องจากว่าภายในมอเตอร์ในที่นี้ก็จะมีในส่วนของตัวเฟืองทดเพื่อทำหน้าที่ในการปรับและเพิ่มแรงบิดได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้ครับผมก็จะทำการเตรียมในส่วนตัวเซนเซอร์ครับ Index นะครับ หรือว่า อ่าเขาเรียกว่านะครับลำดับของตัวเซนเซอร์เนี่ยผมก็จะเขียนไว้แล้วนะครับเซนเซอร์ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็สองสำหรับแกน y แล้วส่วนของแกน x ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่เรียงตามลำดับ ฉะนั้นในขณะที่ตัวเซนเซอร์มันทำงานเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเสียบกับตัว Hyper Terminal ของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้เซนเซอร์เนี่ยตัวไหนเนี่ยมันรับแสงได้มากน้อยแค่ไหนหมุนไปทิศทางใดนั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับผมก็จะทำการเสียบในส่วนของตัวแจ็คอะแดปเตอร์เข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ของตัว Arduino Mega เลยนะครับตรงส่วนนี้ก็จะแบ่งให้กับตัวหน้าสัมผัสของตัวรีเลย์ที่ต่อเป็นแบบ H-bridge ก็จะทำการแบ่งแรงดันให้กับตัวมอเตอร์อีกทีหนึ่งและในส่วนของตัว Arduino Mega ก็จะมีในส่วนตัววงจร regulator เพื่อทำหน้าที่ในการแปลงแรงดันเหลือมา ห้า โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงขดลวดรีเลย์รวมถึงบอร์ดรีเลย์และในส่วนตัวเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ ด้วยนั่นเองเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดสวิตช์ อ่า เมื่อเราเปิดสวิตช์ครับผมจะทำการกำหนดให้ตัวแกน x นั้นทำงานเองนะฮะโดยอัตโนมัติครับในที่นี้ผมจะลองหมุน ในขณะที่ตัวนะครับโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงเนี่ยหมุนไปตามทิศทางของมอเตอร์นะครับ ตัว วี อาร์ ตรงนี้ก็จะรับรู้การหมุนของตัวมอเตอร์ไปด้วยนะครับนั้นเราลองหมุนดูครับหมุนจนกว่านะครับตัว มอเตอร์ของเราก็จะหยุดเมื่อหยุดไปแล้วนะครับแกน y ก็จะทำงานต่อนะครับส่วนของแกน y ก็คือเซนเซอร์ตัวนี้ที่ผมเขียนเอาไว้เป็นตัว y ลองหมุนตัว y ดูครับจนกว่านะครับมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะตรงส่วนนี้นั่นแสดงว่าเกิดความเสถียรแล้ว ในที่นี้ครับผมจะเริ่มทดสอบแกน x ก่อนโดยการนะครับใช้ไฟฉาย ในส่วนของไฟฉายตรงนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงแสงนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัด เพราะว่าเราจะต้องทำการติดตั้งที่ตัวโครงโซลาร์เซลล์และทำการปรับแต่งเองนะครับ ซึ่งการปรับแต่งก็ตามที่ผมอธิบายไปเลยนะครับรอให้มอเตอร์หมุนและค่อยๆ ปรับตัว วี อาร์ ตรงนี้จนกว่ามอเตอร์หยุดหมุนนั่นแสดงว่ามันสามารถหาจุดหมุนนะครับได้แล้วนั่นเองครับ ตรงส่วนนี้นะฮะลองแกน y ดูครับ อ่านี่คือแกน x นะครับ ลองหมุนจนนะครับ มอเตอร์หยุดหมุน มันจะเริ่มทำงานที่แกน x ก่อนแล้วไล่ไปที่แกน y นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการหมุนหาแสง แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะมันอาจจะหมุนไปหมุนมาเพราะว่าผมไฟฉายผมเนี่ยนะมันจะมีที่กล้องด้วยเพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นการทำงานครับฉะนั้นการรับค่าแสงของมันอาจจะมีการสั่นบ้างนิดหน่อยนั่นเองครับฉะนั้นนะครับการติดตั้งทางผู้ใช้งานต้องทำการติดตั้งส่วนของตัวมอเตอร์แกน x และแกน y ให้คู่กับตัวนะครับ วี อาร์ เอ็กซ์ และ วี อาร์ วาย ตรงส่วนนี้เพื่อให้รับรู้การหมุนของมอเตอร์ มอเตอร์นั้นก็จะทำการหมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าค่า วี อาร์ นั้นถึงจุดที่เราตั้งไว้ ซึ่งก็จะเป็นค่ามุมของแต่ละมุมที่สัมพันธ์กับตัวตำแหน่งของเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ ที่ติดตั้ง นะครับบนตัวครึ่งวงกลมของเราตรงนี้นั่นเองงั้นถ้าเกิดถึงจุดที่เราตั้งค่าเอาไว้แล้วนะครับมันก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัติถ้าเกิดว่านะครับตัว เซนเซอร์นะครับกับตัวมอเตอร์หมุนสวนทางกันนั้นนั่นก็คืออย่างเช่นสมมุติว่ามอเตอร์หมุนไปทางซ้ายแล้วเราหมุน วี อาร์ ไปทางซ้ายมันต้องหยุดถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราหมุนไปทางขวาแล้วมันหยุดนั่นแสดงว่ามันสลับค่ากันฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะทำการสลับสายส่วนของตัวมอเตอร์นะให้มันหมุนไปทิศทางเดียวกันกับตัว วี อาร์ ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ใช้งานต้องไปติดทำการติดตั้งนะครับกับตัวโครงโซลาร์เซลล์และทำการปรับแต่งและสลับประมาณนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้นั่นเองนะครับนะ ครับผมนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบควบคุมนะโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงอัตโนมัติแบบสองแกนนะครับพร้อมระบบเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ และในสองตัวระบบควบคุม Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ ครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับระบบควบคุมเซ็นเซอร์หมุนตามแสงแบบสองแกนควบคุมด้วย Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ ร่วมกับเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ แบบครึ่งวงกลมพร้อมบอร์ดรีเลย์ในการขับมอเตอร์แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ